สวัสดีครับ วันนี้เรามาลองเอ่อมาดูข้อมูลจากวิดีโอแนะนำโรงเรียนบ้านดู่ที่จังหวัดสุรินทร์กันครับ
อ๋อ โรงเรียนบ้านดู่สุรินทร์เอ่อได้ยินว่าเป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างเก่าแก่เหมือนกันนะคะ อยู่แถวอำเภอสำโรงทาบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อยู่ที่สำโรงทาบ สังกัดสพพสุรินทร์เขตหนึ่ง เขาบอกว่าก่อตั้งตั้งแต่เอ่อพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เลยนะครับ
โห สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ นี่มันเกือบร้อยปีแล้วนะคะเนี่ย เก่าแก่มากจริง ๆ ค่ะ
นานมากครับ พื้นที่โรงเรียนก็ประมาณ แปด ไร่ เปิดสอนตั้งแต่เอ่ออนุบาลเลย ไปจนถึงม สาม ครับ
ค่ะ แล้วข้อมูลเบื้องต้นตอนนี้ล่ะคะ ผู้บริหารบุคลากรนักเรียนเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ตอนนี้ผอคือท่านสมมิตรสาลีบุตรครับ ส่วนรองผอก็คือท่านธนาวัฒน์ทวี บุคลากรทั้งหมดมี สิบเก้า ท่าน
อืม สิบเก้า ท่าน ดูแลนักเรียนกี่คนคะ
นักเรียนทั้งหมด สองร้อยแปดสิบหก คนครับ ก็แบ่งเป็นอนุบาล ยี่สิบแปด คน ประถม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน และก็มัธยมอีก แปดสิบเจ็ด คนครับ
จำนวนประมาณนี้สำหรับโรงเรียนต่างอำเภอก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะคะ แล้วเอ่อด้วยความที่ประวัติยาวนานขนาดนี้ วิสัยทัศน์ของโรงเรียนเขาเป็นยังไงคะ น่าสนใจมาก
วิสัยทัศน์เขาชัดเจนนะครับ เน้นความรู้คู่คุณธรรม แล้วก็เป็นเลิศด้านศิลปะดนตรีกีฬา
อือหือ
ก้าวหน้าทางเทคโนโลยีด้วย แล้วก็น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนมีส่วนร่วม แล้วก็มุ่งสู่สากลครับผม
โห ฟังดูครอบคลุมมาก ๆ เลยนะคะ คือตั้งเป้าไว้สูงเหมือนกันนะ ทั้งวิชาการ ทักษะชีวิต คุณธรรม เทคโนโลยี ชุมชน สากล ครบเลยค่ะ
ใช่ครับ แล้วเขาก็มีสิ่งที่เรียกว่าอัตลักษณ์กับเอกลักษณ์ด้วยนะ
อ๋อเหรอคะ ยังไงคะ
อัตลักษณ์คือ ดนตรีกีฬาพาสุขใจครับ ส่วนเอกลักษณ์นี่ ยิ้มง่าย ไหว้สวยพูดจาไพเราะ
โอ้โห ชัดเจนมากเลย
ครับ ยังมีปรัชญาปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก กับคำขวัญอีกนะ เรียนดีกีฬาเก่ง เคร่งวินัยใฝ่คุณธรรม ค้ำจุนสังคมครับ
อือหือ คือทุกอย่างมันดูเชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะ ทั้งอัตลักษณ์ เอกลักษณ์ ปรัชญาคำขวัญ เหมือนเป็นแนวทางให้ทั้งครูทั้งนักเรียนเลยเนอะ การเน้นดนตรีกีฬาพาสุขใจนี่เอ่อบรรยากาศคงดีน่าดูเลยนะคะ
น่าจะอย่างนั้นครับ
แล้วสีประจำโรงเรียนล่ะคะ มีความหมายอะไรไหมคะ
มีครับ สีแดงดำ สีแดงนี่คือ คุณธรรม ความคิดสร้างสรรค์ อิสระ
ค่ะ
ส่วนสีดำก็คือความมั่นคง ความแข็งแรงครับ
อ๋อ แดงดำก็ดูหนักแน่นดีนะคะ สอดคล้องกับปรัชญาดีค่ะ ทีนี้พอเราเห็นภาพรวมวิสัยทัศน์ตัวตนเขาแล้วผลงานล่ะคะ โดยเฉพาะปีล่าสุดปี หกสิบเจ็ด เป็นยังไงบ้าง สอดคล้องแบบที่ตั้งเป้าไหมคะ
ผลงานวิชาการนี่เอ่อน่าสนใจมากครับ ผลสอบ โอเน็ต นะครับ ทั้งป หก ทั้งม สาม คะแนนเฉลี่ยเขาสูงกว่าระดับประเทศเลยนะ
โห สูงกว่าระดับประเทศเลยเหรอคะ
ครับ โดยเฉพาะม สาม นี่ได้อันดับหนึ่งของเครือข่ายเลยครับ
สุดยอดเลยค่ะ อันนี้น่าสนใจมากนะคะ โรงเรียนในระดับอำเภอทำคะแนน โอเน็ต สูงกว่าค่าเฉลี่ยประเทศได้ แล้วยังที่หนึ่งเครือข่ายม สาม อีก นี่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ อาจจะสะท้อนเรื่องการสอน หรือการสนับสนุนจากชุมชนตามวิสัยทัศน์หรือเปล่าคะ
ก็เป็นไปได้ครับ แล้วก็ยังมีผลประเมิน อาร์ ที ความสามารถการอ่านของป หนึ่ง นะครับ มีเด็กได้เต็ม ร้อยถึงห้า คน
โห เก่งจังเลยค่ะ
ครับ ส่วน เอ็น ที ของป สาม ก็สูงกว่าระดับประเทศเหมือนกัน
ค่ะ
ยังไม่หมดนะ ด้านศิลปะที่เขาเน้นในวิสัยทัศน์นะครับ ก็ได้รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ขับร้องเพลงไทยหมู่ระดับม หนึ่งถึงสาม ด้วยครับ
โอ้ ชัดเลยค่ะ อันนี้คือตอบโจทย์วิสัยทัศน์เรื่องความเป็นเลิศด้านศิลปะดนตรีเลย การที่ทำได้ดีทั้ง โอ เน็ต อาร์ ที เอ็น ที แล้วก็มาได้รางวัลด้านดนตรีไทยอีก แสดงว่าเขาพยายามพัฒนาเด็กรอบด้านจริง ๆ ตามที่บอกไว้เลยนะคะ
ใช่ครับ นอกจากเรื่องผลสัมฤทธิ์นักเรียนแล้ว การพัฒนาโรงเรียนเอ่อสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ก็น่าสนใจครับ ปี หกเจ็ด นี่เขาสร้างอาคารอนุบาลใหม่เลยนะ พร้อมสนามเด็กเล่นด้วย
โอ้โหดีจังเลยค่ะ เด็กเล็ก ๆ ได้อาคารใหม่สนามใหม่เลย
ครับ แล้วก็มีโครงการปรับปรุงห้องน้ำสุขขาดีมีความสุข อันนี้ก็น่ารักดี
ค่ะค่ะสำคัญมากเลยนะคะ เรื่องห้องน้ำเนี่ย
ใช่ครับ แล้วก็ปรับปรุงห้องประชุมให้ทันสมัยขึ้น แล้วก็สร้างอาคารโดมอเนกประสงค์เพิ่มด้วยครับ
การลงทุนพวกโครงสร้างพื้นฐานแบบนี้สำคัญจริง ๆ นะคะ อาคารสนามเด็กเล่น ห้องน้ำมันส่งผลต่อความสุข ความเป็นอยู่ของเด็กๆ โดยตรงเลย ส่วนห้องประชุม อาคารโดม นอกจากใช้ในโรงเรียนแล้ว เอออาจจะเปิดให้ชุมชนเข้ามาใช้ได้ด้วยหรือเปล่าคะ
อ๋อ น่าจะนะครับ ก็เข้ากับวิสัยทัศน์เรื่องชุมชนมีส่วนร่วมพอดี
ใช่ค่ะ ก็ตอบโจทย์ตรงนั้นไปอีกทางหนึ่ง การพัฒนาพวกนี้ก็เหมือนสร้างสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมทั้ง เรื่องดนตรี กีฬาพาสุขใจ แล้วก็การเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยนะคะ
ใช่เลยครับ สร้างระบบนิเวศการเรียนรู้ที่ดี ว่างั้นเถอะครับ
ค่ะ ใช่เลย
สรุปแล้วโรงเรียนบ้านดู่ถึงจะเก่าแก่ก่อตั้งนานแล้ว แต่ก็ดูไม่หยุดพัฒนาเลยนะครับ มีความพยายามปรับปรุงตลอด ทั้งคุณภาพวิชาการ ทักษะศิลปะ ดนตรีกีฬา คุณธรรม และก็เอ่อสภาพแวดล้อมทางกายภาพ การมีส่วนร่วมของชุมชนด้วย
เป็นภาพรวมที่น่าประทับใจมากค่ะ แล้วก็มีประเด็นที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้นะคะ คือการที่โรงเรียนเขาเน้นอัตลักษณ์ ดนตรี กีฬาพาสุขใจ แล้วก็เอกลักษณ์ ยิ้มง่ายไหว้สวย พูดจาไพเราะแบบชัดเจนขนาดนี้ค่ะ
ครับ
นอกจากผลการเรียนที่เป็นคะแนนที่เราเห็นกันแล้วเนี่ย ในระยะยาวมันน่าจะส่งผลต่อประสบการณ์ หรือว่าการหล่อหลอมตัวตนของนักเรียนที่จบจากที่นี่ในมิติอื่น ๆ ยังไงบ้างนะคะ คืออาจจะวัดผลยากกว่า แต่ก็สำคัญไม่แพ้กันนะเนี้ยน่าสนใจ น่าติดตามต่อไปในอนาคตมาก ๆ ค่ะ
อืม นั่นสินะครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ